รอบเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ค่ะ คือมันดูหวาดเสียวมากอะ แต่ว่าพี่แมงไม่กลัวแม่นี่ใจตุบๆตับๆอะ มันสูงมากเลยอะ
Three little ducks went swimming one day over the hills and far away. Mommy duck said quack,
แม่นี่เสียววูบวาบดูดิ
only two little ducks came back. Two little ducks went swimming
เดี๋ยวให้ดูความสูงก่อนเลยดีกว่า มันดูอันตรายมากเลยแต่ว่าเป็นของเด็กเล่นนะพี่แม็กลงมาแบบ <laughs> ใจหายไปอยู่ตะตุ่ม Happy birthday Panther เป็นอะไรครับลูก
No little duck
เหนื่อยแล้วเหรอ
one day over the
หลายรอบแล้วเหนื่อยหิวหิวไปกินของกินก่อน
Daddy duck said quack, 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 and all the five little ducks came back.
อุ้ยอุ้ย ไปเอาของหนูไปเอาของหนูมามีพาไปเอาปะปะปะ
นี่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  มา
ป้อนข้าวก่อนไหมป้าเอาไปนั่งป้อนข้าว
มาเดี๋ยวป้อนเองป้อนเอง
อุ้มไปนั่งที่ตรงนั้นก่อนไปกินข้าวผัดปะแม็กเวลหิว เดี๋ยวใส่จานให้ใหม่ เอาเฟรนช์ฟรายไปให้ด้วย วันนี้ยังไม่ค่อยกินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันใช่ไหม เมื่อเช้าแม็กเวลกินอะไรไปบ้าง กินข้าว ป้า ช้อนส้อมรบกวนช้อนส้อมให้หน่อยค่ะ ฮ่า นี่ฉันโต โชว์ดิสันโตนี่สันโต Here we go
มาแล้ว
นี่ซันเจล กินข้าวก่อนนะลูก
มาแล้ว
โอ้ยหัวเปียกเลย เล่นแป๊บเดียวหัวเปียก ให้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 ถือกินเองได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย ไม่ข้าวไงป้อนข้าว
ให้ป้ามาป้อนดีกว่า ป้าป้าป้อนดีกว่า ให้ไปนั่งโซฟาตรงนั้นนั่งตรงนั้นจะได้ปลอดภัย
ไม่ไว้ใจเหรอ เห็นไหมป้อนได้บอกแล้ว
รู้แล้วแต่ให้ป้าป้อนนะแน่
โอเคโอเค
เบนก็กินข้าวของเบนไป อ่ะ อันนี้ <laughs> กินอยู่ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ใช่ของเราไหมอ่ะ มันของเราไม่มีมะนาว เดี๋ยวเอาจานใหม่ดีกว่า ไม่รู้ของใคร
ตักให้ไหมตักมือเดียวเนี่ย
ตักได้ไม่ได้พิการนะคะ
โอเค มามามา มะนาวด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ไม่เอามาอีกแล้ว ไม่เอาไม่กิน
ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ไม่ชอบเปรี้ยวๆเลย
ไม่ใช่ไม่ชอบเปรี้ยวๆแต่ชอบกินราดน้ำปลามากกว่าอร่อย
แตงกวา
เอาช้อนส้อมให้ราดหน่อย
อืม แหนมเนืองก็มีนะ
กินไม่เป็นอ่ะ
กินไม่เป็นเหรอ
อืม อันนี้อร่อยกุ้งกุ้งเนี่ย กุ้งกระเบื้องเนี่ย
ตัดไป ไม่ได้กุ้งกระเบื้อง
ใช่ไหมกุ้งกระเบื้องเห็นไหม
โร โอเคโอเคโอเค
เห็นไหมเขาเรียกกุ้งกระเบื้อง
โอเคโอเคโอเค หมอกับโรตี
ชอบจมูกเขาจังเลย ทำมาแพงต้องถามพ่อกับแม่แล้วแหละว่าทำมาได้ยังไง เดี๋ยวเขาไปหาเจ้าภาพงานให้ดูว่าเจ้าภาพสามสิบสองแล้วแต่ก็ยังสวย เขาถ่ายทอดสดอยู่อ้าวถ่ายทอดสดด้วย ทำยังไงนี่ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วสวยกว่าไม่ให้ดู <laughs> เป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูก
เต็มเลยข้าวไม่เอาเลย
พี่เป็นอะไร พี่เป็นอะไรพี่นั่งลงก่อน
ไม่น่าเอานี่มาให้มันเห็นก่อนเลย
พี่พี่นั่งลงก่อน พี่นั่งลงก่อนครับ sit down ก่อน sit down please
ข้าวยังไม่กินนี่จะมาเล่นโอ้โหมันไม่ยอมกินเลยเห็นไหมเอานี่มาให้มันเห็น
เออไม่เป็นไรกินอันนี้ก็ได้ดีกว่าไม่กินอะไรเลย พี่แม็กกินนี้ก่อน พี่แม็กกินเสร็จเดี๋ยวมามีให้ไปเที่ยว
ก็อยากให้มันกินข้าวเยอะ
เอ้ยไม่ใช่ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวมามีพาไปเล่น ไม่ใช่พาไปเที่ยว ดีแล้วค่ะ เพราะว่าในหกร้อยห้าสิบบาทนั้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นของมามีกับพี่แม็ก Sit down sit down sit down พี่แม็ก no พี่แม็กจะไปเล่นใช่ไหม
กินก่อนเถอะ ก็กินตั้งแต่เที่ยงแล้วอ่ะ ตั้งแต่ตื่นอ่ะ ไม่ใช่เที่ยง
ป้าเอาจานข้าวหนูมาหน่อย
ข้าวหนูห้องไหน
เบนมันเอาไปตรง
อ๋อเถิบหนีจากมันมันจะเล่นเชีย พี่แม็กต้องกินให้หมดจานเนี่ย
ปล่อยให้ไปเล่นดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวก็หิวซก
เมื่อกี้มันอยากลงมาเองไม่ใช่เหรอ
อยากลงมาเองหิวน้ำละมั้งหนูว่า
อืม ข้าวก็จะหิวด้วยแหละ แต่หล่อนห่วงเล่น อีหล่อนเป็นอย่างนี้มันก็อ้าเอาอยู่ หล่อนห่วงเล่น เอาน้ำมาให้ดูดก่อนสิ ถ้าเอาน้ำมาให้มันดูดก่อนไหนน้ำมัน มันได้ข้าวมันต้องน้ำดูดด้วยมัน อ่ะอ่ะอ่ะเอาข้าวต่อ
เอาน้ำใหม่อันนี้ของล่ะ
กินเยอะๆกินเยอะ
อ้าว
ๆ ไม่ไม่อุ้มกัน
อืมเยอะแล้ว
คือเวลากินก็ต้องกิน
โอ้โหนิสัยไม่ดี
นี่นี่นี่ นี่นี่มันก้านมะยมป่ะเนี่ย
ไปเอามา
เนี่ย ก้านมะยมไหมเนี่ย หืม จะโดนก้านมะยมอยู่เนี่ย อ่ะ จะมากินหรือจะมาเล่นนี่นี่เห็นก้านมะยมไหมเนี่ย
อืม โอ้โหพี่แม็ก ทำไมต้องตดโชว์ตลอดเวลาด้วยอ่ะ
เหม็นมาก
อืม เหม็นด้วยเหรอ
โอ้กินผมแซวเล่นนะทำไมตดลายอย่างเงี้ยฮะ หืมหืม
ทั้งกินทั้งตดชีวิตเอาเหอะ ต่อไปสักพักหนึ่งก็จะขี้คาข้าวแล้วเนี่ย
เอาพี่อ่ะ เอาพี่อ่ะอ่ะ มัมมัม อ้าปากพี่แม็ก มันยังไม่เยอะเดี๋ยวค่อยไปเล่น กินไปก่อน
ไปเอามาใหม่สิ
โอ้โห มาถึงก็มาแย่งกันกินอยู่ตรงจานเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอาให้ไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เอ้า เป็นอย่างนี้ตลอดเลย ย่างกินไม่กิน
เอาเบนเอาใส่จานมาให้ป้าสองชิ้น
ไม่ต้องเอามาเยอะแบนไม่ต้องเลย
สองชิ้นแล้วก็แตง
เอามาแล้วก็เดี๋ยวไม่กินอีกไม่ต้อง
กินกิน
เอาแตงมาด้วยนะ จะกินแตงเปล่าๆ
นี่ชอบตักแล้วก็กินไม่หมด
เออ อีเบนมึงตักกินไม่หมดเสียของ
ตักเหลือเฟือสงสารคนอื่นไม่ได้กิน
อ่ะ เหมือนไปบ้านเมย์วันนั้นเนาะ
อืม
มันเอามาซะเยอะเลย มันบอกเขาจะเก็บแล้ว
ยังเหลือแล้วให้คนอื่นกินต่อได้ไม่ได้ตักมาเละเทะ
มาเอามัมไปก่อนมัมไปก่อนลูกอย่าอมข้าวนะมัมมัม มันอยากอยู่แต่มันจะห่วงเล่นน่ะ อีคนนี้
ทำไมวันนี้ดูคนน้อยๆไปไหนกันหมดอ่ะ
คนอยู่ไหน
ไม่ในเนี้ยที่ถ่ายทอดสดเนี่ย <laughs> ตลกป้าคนอยู่ไหน ยายบอกคนอยู่ไหน
มาแล้ว นี่เลย
เบนไม่เอามาใกล้แม็กเวลไปไกลๆเลย
ของป้าเอามันทางนี้
นี่เรามาหกชิ้นเนี่ยกินให้หมดนะ
หกชิ้นของป้าสอง ไหนไหนแตง
อะไรอ่ะ
ก็ไอ้กุ้งไงกุ้งกระเบื้องไง
ป้าจะกิน อ่ะ อ๋อเอานั่นก่อน
ไม่กินเหรอ
ไม่พูดถึงแม็ก
เฮ้ยเมื่อกี้พี่จิ๊กไปคืนชิ้นหนึ่ง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแล้วอิ่มแล้ว
ตายละตาดูดูเขาทำกับผม
เอาแล้วเขาบอกเขา
แย่ง
นี่คือการบทเรียนที่ให้รู้ว่าเรื่องของคนอื่นมันเป็นยังไง
ไม่เอา
คือเจ็บอะเข้าใจป่ะคือ
เจ็บปวด
ดูดิ คือผมก็แค่แบบว่าอารมณ์แบบจะกินนิดนึงแล้วเมื่อคืนนี่ไม่เอาเลยโหเซ็งเลยอะ
เบนรู้ไหมว่าคนที่ชอบแย่งของล่ามากที่สุดคือใคร ไม่ใช่ พ่อเนี่ย
เอาเหรอ
เวลาแย่งปุ๊บนี่ล่าโมโหซ่อซ่อมจิ้มหน้า
เอา ทีหลังจะไม่แย่งแล้ว
ห่วงอะไรไม่ห่วงห่วงของกิน
อย่าไม่แย่งนะกินกินหมดเลยยังหมั่นไส้ <laughs> เอาเล่น
เหมือนลูกมันใช่ไหมของลูกมันไม่ได้กินยา ยายนาตาลีบอกว่า งกแม้กระทั่งยานะแม็ก
อุ๊ย
ไม่ตกไม่ตก คือมันเป็นอะไรที่มันเจ็บนะแบบ คือเราจะแกล้งครับเอาจริงอ่ะเซ็งเลย
แกล้งคนอื่นนี่โดนเองวัดเวรกรรมตามสนองอย่างรวดเร็ว
อะไรเนี่ยแค่เรื่องกินแค่นี้มันเวรกงเวรกรรม
Mommy have some. Can mommy have some? Um thank you.
พี่แม็กใกล้จะหมดแล้วข้าวพี่แม็ก
ใช่เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับแม่กับลูกเอ้ยแม่ลูกคู่นี้
อืม อืมไม่ได้
พอแล้วมามีอิ่มแล้ว เอาวางไว้ลูกแต่มามีกินเอาวางไว้ก่อน
เอาพี่แม็กเนี่ย
นี่คือมูค่า
ของพี่แม็กใกล้จะหมดแล้ว
นางเต้นนางเต้น นางเต้น โยโย
ถ้าแกล้งตอนหิวจัดจะเป็นไงเนี่ยอยาก
อย่าถามมามีแต่ไม่รู้จะถามอะไรถามมาสิเดี๋ยวตอบมา อารมณ์ดีเดี๋ยวตอบมา
เอามัมมัมคำนี้ก่อนเดี๋ยวให้ไป โอ้จะให้มัมคำนี้ต้องเอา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 เก่าออกโอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออ่ะมัมคำนี้ก่อน เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อน เดี๋ยวพาไป มัมคำนี้ให้หมดเดี๋ยวเอาน้ำต่อ
อารมณ์ดีเพราะมีความสุขโยโย โยโยโย ที่เช็ดมืออยู่ไหน เดี๋ยวมามีเช็ดให้แล้วมามีพาไป
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป กินข้าวให้หมดก่อน
อินเดียแดงรอก่อน อินเดียแดงรอก่อน อินเดียแดง Round and round, wheel on a bus go round and round all day long.
หมดปากยังเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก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 เออ
Swish, swish, swish.
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งก็หมด
Baby on a bus go แง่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 
อีกคำหนึ่งก็หมด
อิ่มมาก
แง่แง่แง่ All day long.
อิ่มมาก
พี่แม็กยายจะตดแล้วนะ
อือหือคุณยาย
ยังมันปวดปวดแต่มันยังไม่ตด
คุณยาย
<laughs> ใครก็ไม่ตดเหม็นเท่าไอ้นาหรอก
มีชอบดาราฮอลลีวูดฮอลลีวูดคนไหนบ้าง ชอบดาราฮอลลีวูดคนไหนหรอ เขาชอบเขาชอบบริตนีย์สเปียร์ นี่โตมากับบริตนีย์สเปียร์นะ
เอาน้ำให้มันดิล่าเอาน้ำให้มันดิ
เบนไปเอาผ้าเปียกแม็กเวลมา
อ่ะแม็กเหลืออีกคำหนึ่งเร็ว
ไม่เอาไม่เอาไม่จิ้มไม่จิ้ม ไม่จิ้ม โย
เพิ่มออกที่จานพริกนั่นน่ะ อ่ะอีกคำหนึ่งเร็ว อีกคำหนึ่ง
จริงๆอ่ะชอบคนหนึ่งคนที่เล่นหนังเรื่อง เอ่อ อะไรอ่ะเขาชื่ออะไรนะเจสสิก้าแอลบ้าแอลอะไรสักอย่างมั้งจำชื่อเขาไม่ได้ เขาเซ็กซี่ดี ดาราไทยเหรอ ไม่ไม่ไม่เอากระเป๋าไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มเบนไม่อุ้ม
จะจูบปากนะ
เบนกินข้าวไม่ไปทำนาง
ให้นางให้มันเคี่ยวข้าวก่อน อย่าเพิ่งไป
ไม่อุ้มเบนไม่อุ้มเบนอย่าตามใจไม่อุ้มไม่จับปล่อยเลย
ไม่ได้อุ้ม มา ไปไป
พี่แม็กกลับมาที่เดิม
ไม่เอาไปนู่นไป
เห็นป่ะเห็นป่ะพอเบนทำได้ทุกอุ้มนางก็จะไปไง
เฮ้ยโตขึ้น
เบนกลับมาเลยเบนกลับมาเบนไม่คุยเบนไม่สนใจ
โตมาไปจูบใครอย่างนี้นะไม่เอานะเป็นผู้ชายนะ
ก็เบนนั่นแหละสอน
ผ้าเปียกไปไหนอ่ะ
อะไรก็ จูบ
ว่าใครผ้าเปียกผ้าไปไหนป้าไม่ได้เอาออกนะ
จูบหลานไม่เป็นไร
อ๋ออยู่บนรถแน่เลย
ป้าไม่ได้เอาออกนะไม่มีเลย
อยู่บนรถอยู่บนรถ
อย่าอย่าไปจำนะอย่าไปจำนะ
เบนเบนอยู่บนรถเอาให้หน่อย ดาราไทยชอบคนไหนหรอ ชอบพอลล่าเทเลอร์ ไม่ ไม่พี่รัตมาสหาเลยจ้ะชอบพอลล่าเทเลอร์ สวยดียิ้มสดใส ชอบรอยยิ้ม
ไหนดูท้องดูท้องกัน
ณเดชน์ด้วยไหมณเดชน์ไม่ได้ชอบเป็นดาราณเดชน์ชอบเป็นแบบว่าสามีในอนาคต
ล่ะ ท้องมันป่องเยอะไหมเนี่ยดูดิ เอาอีกไหม
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบเลย
เอาอีกวะ หรือไม่เอา
ไม่มีครับ
อินปะล่ะ
ไม่มีจ้ะ
มีหลังรถแม็กเวลเล่นไงดูดีๆไม่ใช่ตรงเบาะอะ
หลังรถข้างหลังอะนะ เอาผ้านี้ก่อน
แม็กเวลเล่นแม็กเวลแกะออกมาเล่นอยู่ผ้าเปียกอะ
เอาข้าวอีกว่า
เหมียวเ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 มียวมามามาเมียวเมียวมามา
ดูท้องไม่เยอะนะ
ป้าเอาน้ำป้าให้แม่เวลกินหน่อยนี่มันหมดละ
มันก็ป่องไม่เยอะนี่หว่าหรือพอแล้ว พอแค่นี้ พอก็พอ เอาเล่นแล้ว
ดุเพื่อนบ่อยจัง บอกแล้วว่าเป็นคนดุจริงๆ ไม่ชอบให้ใครตามใจพี่แม็กไง ไม่งั้นเดี๋ยวติดนิสัยเจอบ่อยๆตามใจบ่อยๆก็จะนี้เป็นคนดุเป็นคนอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจใช่ปะ
หรือเป็นคนขี้บ่น
เป็นคนขี้บ่นจ้าเพื่อนบ่นมาแล้วจ้าว่าเป็นคนขี้บ่น สัมผัสตัวจริงเราแล้วจะรู้ว่าเราไม่ได้ใจดีอย่างที่คุณคิด <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนคบได้ไงนะจุดๆนี้ เป็นคนปากร้ายใจดี เพื่อนรักนะเป็นคนพูดตรงสวยก็ว่าสวยขี้เหร่ก็ว่าขี้เหร่ ไม่ชอบก็ว่าไม่ชอบชอบก็ว่าชอบพูดตรงๆจะได้เคลียร์ เป็นคนไม่พูดปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะ บางทีก็ต้องดุเพราะว่าเราพูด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 คำเดียวแล้วพูดไม่ฟัง
โอ้ยจักรจันทร์ร้องนี่มา แล้วพี่แม็ก
เอาเสื้อเข้าไป
ดูจักรจันทร์ร้องแล้วอ่ะ โอ้โอ้มันจะหล่น จักรจันทร์ร้องแล้ว
เติมน้ำให้
เช็ดมือก่อนให้ยายเช็ดมือให้แล้วเดี๋ยวไปเล่น ยายเช็ดมือให้พี่หน่อยนะ แผ่นเดียวเลยสองแผ่น
เอามือนี้นะ
เคยไปเชียงใหม่แล้วรอบนึงไงไปงานไม่เห็นมาเจอเขาละ เอายายจ๋า
ระวางไว้นั่นน่ะเอามันไปส่งที่เล่นก่อน
เอามันไปส่งที่เล่นก่อนมันจะไปแล้ว สวยมากค่ะดาวิ ทำไมต้องเอาเราไปแบบเทียบกับดาวีด้วยเขาก็ชอบดาวีดาวีสวยแต่เขาก็อยากสวยในแบบของเขาอะ สวยจนยุงตอมอะค่ะ
เอาเอากล้องนี้ก่อน
ถ้าแมงหวี่ตอมนี่ก็คือจบกันแล้วอะเหม็นค่ะ
คือออนสนทนาออนไลน์ครับเหมือนกับว่าเห็นหน้าเราคล้ายๆแคมคอกับพี่ ใช่นี่ก็เป็นโปรแกรม
อ้าว มีคนเขาสงสัย ว่าเราทำอะไรอยู่
ทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยตายตายตายเกี่ยวหัว
นี่ดาวิสองมาแล้ว
ทำอะไรกันเหรอคะ
ถ่ายทอดสดจะมีแฟนคลับคุยอยู่ด้วยสดมาก
จริงเหรอคะโอ้ยตายดีจัง อ๋อ มีพลอย
อะไรมีพลอย
มีพลอย
<laughs> มีพลอย
ตายละสงสัยต้องทำบ้างแล้วเนอะ คืออะไรเนี่ย
<laughs> มันเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ไว้เล่นเวลาถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ย
ที่คือลายคาเมล่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีใน
คืออะไรคะ
Facebook อันนึงแต่ใน Facebook วาร่ารออยู่ยังเล่นไม่ได้ก็เลยเล่นอันนี้ไปก่อนแต่อันนี้ก็มีดาราเล่นดาราไทยเล่นอยู่
จริงเหรออุ้ยตายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะลองทำบ้าง
มีมีมีพลอยจะเล่นจะติดตามกันไหม
ติดตามไหมคะติดตามไหมคะ
มีพลอยสวยจัง
อ่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ แปดโปรไหมคะเนี่ย ติดเหรอคะติดติดแปลว่าอะไรคะ
ติด <laughs> ติดตาม
กระตุก
กระตุกพูม่ามีถอดแบบมีพลอยจริงๆตาม
อ้า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะตายละ นี่คือโปรแกรมอะไรเนี่ย ฮะดีงามมากอ่ะ
แพนเตอร์
ตายละ แพนเตอร์เหรอคะแพนเตอร์แพนเตอร์อยู่ข้างในร้านค่ะกำลังจะรอทาน ขนมเอ่อกล้วยทอดกับไอติมนะซาร่า
ต้องไปกินแล้วแหละ
เข้าไปทานกันนะคะอร่อยค่ะวันนี้วันเกิดแพนเตอร์นะคะบ๊ายบาย
ครบสองขวบไปแล้ว
ซาร่ามาทานกล้วยทอดนะ
เดี๋ยวเราไปกินกล้วย หน้าเด็กเด็กกว่าเราอีกสามสิบสองปีแล้วหน้าเด็กมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เราจะไปกิน เพราะว่ามีพลอยชวนให้เราไปกิน ใกล้ขนาดนี้รูขุมขนก็แบบว่านะ ใกล้เกินไปอ่ะ มันมืดอ๋อถ้ามันสว่างแสดงว่าเห็นใช่ปะมีไม่เห็นมีหน้ามีเนียนหรือภาพไม่ชัดโอ้โหเนียนสิคะตีตายเลย ใจจืดใจดำกันมากเลยทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ด้วยอ้ายโอ้อีอากูปกติกาบ้า บ้าแล้วอ่ะ เล่นเบาๆไม่เล่นแรงนะ ไม่เล่นแรงนะ พี่พลอยชวนไปกินขนมข้างในอ่ะเข้าไปกันเถอะป่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยกินขนมเหรอ ไปไหม อยากกินอยาก
พี่แม็กอะ
อยากไปไหมลูก
เบนระวังลมแตก
ผมขนาดนี้
เบนระวังลมแตกเบนขอร้อง เป็นเพื่อนค่ะลุงเบนไงแฟนนะเกมอ่ะ
เด็กร้อยคนน้ำหนักก็ไม่เท่าเล็กไอ้เบนซ์นะ
แฟนนะเกมแฟนนะเกม
เบนซ์ตัวใหญ่มากอ่ะ
ถ้าใครติดตามคลิปเก่าๆก็จะรู้ว่าแบบเคยแบบกอดกันในเกมกลมกลืนตูดงอนกอดกันอยู่หน้าคอนโดกว่าจะลาจากกันได้มันมีแทบเซ็ง
ความเลยมานี่มาไปกินขนมไป ไป เร็วกินขนมเร็วไป บายบายกัน บายบายกล้องเร็วกินขนมเร็ว ไปเร็ว
มีดุเขาเขาเป็นเหมือนน้องชาย ก็เป็นน้องไง เป็นน้องมีเองเนี่ยแหละคลอดตามกันการไอ้คลอดกันตามมา หน้าไม่เหมือนกันไปนิดหน่อย คือถ้าเพื่อนสนิทมีคนไหนมีรักแล้วห่วงอะไรเนี้ยมีก็จะดุแบบเนี้ยแหละ ทำไมต้องว่าเขาดุอ่ะก็ก็ก็แค่ดุอ่ะ
ไม่ดุโหด
โหดเขาบอกว่าไม่ดุโหด
โรคจิต
โรคจิต
มาถึงแม็กมาถึงแม็ก
อ๋อ เราเข้ามาแล้วเข้ามาดูบรรยากาศ แพนเตอร์ แพนเตอร์ครับ นี่
เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หนุ่มเจ้าของวันเกิดสวัสดีค่ะ หล่อมากมาก
เสีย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 
หล่อ
เสีย
นู่นนู่นนู่น
เสียมาเอง
สวัสดีเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อน
โอ้ดูสิใครมาหาเพนต้าครับ
ไฮ
แม็กซ์เวลสวัสดีค่ะ
ไฮ
ปัดผมพี่หล่อๆหน่อยได้ไหม
คือนางเอ๋อ นางง่วงแล้ว say hello กันค่ะเพนต้าเพนต้าสวัสดีครับหรือยังครับ
ผมเท่มาก
ตอนแรกมีหมวกครับแต่หมวกเตรียมไม่เอาอย่าดึง
เรามากินไอศครีมกัน ปล่อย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 นาง
เอามันใส่รองเท้าก่อนเบนอย่าปล่อยมันลงอย่างนี้
มา ใส่รองเท้าก่อนลูกใส่รองเท้าก่อนครับ ใส่รองเท้าก่อนมา มามาใส่
เดี๋ยวมามีพาไปกินไอติม
มาใส่เขาให้มา
นี่ไงเดี๋ยวพาไปกินไอติมใจเย็นๆลูกใจเย็นใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวมามีพาไปกินไอติมพี่แม็กใจเย็นๆนะ
ใส่เขาก่อน ไปกินไอติมดีกว่าไป กินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าไป
ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆพี่แม็กใจเย็นๆเดี๋ยวมามีพาไปใจเย็นๆลูก
เมามาแล้วยังมีไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่ง มา
วิ
เอามาก็มาเอามาเอา
อยากกินพี่แม็กอยากกิน
พี่หรือน้องนะ มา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  ซาร่ายัง on air อยู่เหรอ
อ๋อเนี่ยไม่ต้องร้องเพลงแล้วพูดถึงเขาชมว่า อุตส่าห์ร้องเพลงให้แฟนคลับชมเขาอุตส่าห์ชมว่าเสียงดีแล้ว
อะไรผิดตลอด
พี่แม็กอยากกินไอศครีม
ผิดตลอด
พี่แม็กอยากทานไอติมหรือเปล่า
หลบเลยหลบเลยหลบนะ
พี่แม็ก kiss หน่อยแล้ว kiss พี่แม็กขอขอไออ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่ามาแล้ว โอ้โหของโปรดเลยอ่ะ
อ้าวอร่อยมากร้านนี้สุดยอด นี่ กล้วยหอมทอดไอติม
เสียงดีกว่ามามีเขาจะปิดไม่อาจถ่ายทอดสดให้ดูแล้วนะถ้ายังชมว่าเพื่อนเขาเสียงดีกว่าเขา มีลูกก็เหมือนไม่มีลูกอ่ะเวลาลูกเจอนะป้าพลอยเมื่อไหร่ลูกหนีเลย
นี่นั่งตรงนี้ก็ได้นะ มาพี่แม็กมา
เบนถ้าเบนร้องเพลงอีกเราเลิกคบกันแล้วนะ
กำลังจะร้องต่อเลย
โอ้พลอย
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ร้อนกับเย็นพร้อมกัน แล้วรูปมัน
อีกอีกอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะกินได้เรื่อยๆขอบคุณค่ะ
คือจริงๆจะบอกว่าอีกสองอันก็ได้ค่ะ
อีกแปดอันก็กินไหวค่ะ
โอเค
ซาร่าอันนี้ชื่อแอปอะไรอ่ะ
จำไม่ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู
แล้วทำไม Facebook ต้องรออ่ะ
พี่พลอยมีแฟนเพจ Facebook ป่ะ
ไม่มี ไม่ได้ทำ
คือคือถ้าเป็นแฟนเพจอะเหมือนจะง่ายกว่าแต่พอเป็นโปรไฟล์ต้องรอเหมือนต้องรอทาง Facebook อนุมัติก่อนแล้วถึงจะแบบคลิปสดได้อะ
เหรอ ไม่เอาไอติมอ่ะไอติม
ถ้าพี่แม็กไม่กินมามีกินแทนนะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะขอโทษนะครับ
มาม่าหลับแล้ว
รอ แม่ครับกินไหมครับ
อุ้ย
จามครับโทษที
นี่ให้เขาเก็บบ้านบ้านลูกโป่งแล้วนะ
พี่แม็กอดเล่นแล้วลูก
ลาล่ามาสายอ่ะ
เขาไม่ได้มาสายนะทุกคนโดนใส่ร้าย
ลาล่ามาสายมาก เขาเป่าเค้กกันหมดแล้ว แล้วที่งงคืออะไรรู้ป่ะแต่งตัวมาเต็ม
ใส่เต็มมาก
คือแต่งเต็มคือแต่งเต็มนี่ควรจะรีบมาเร็วนะไม่ใช่มางานใกล้ใกล้จบไม่งั้นจะแต่งมาทำไม
ไม่อะ ที่มาช้า ชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
แต่งตัวมาเต็มหน้าหน้าเต็มไหม
เราแล้วยังไงคะได้ถ่ายรูปกับคนอื่นคะ ไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลยค่ะตากล้องก็กลับไปแล้วค่ะเพราะพระอาทิตย์ตกดินนะคะก็กลับไปเรียบร้อยแล้ว
ตัว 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 ตัวฮะ แค่เขียนตาเนี่ยก็แต่ข้างละชั่วโมงแล้วเหรอ
ก็สวยอยู่คนเดียว
โดนเมาส์มอยอ่ะเขาโดนใส่ร้ายอ่ะ
อันนี้เปิดอันนี้เริ่มงานตั้งแต่กี่โมงนะพี่
สี่จ้ะ
สี่โมง
สี่โมง
สี่โมงตอนสามโมง ซาร่ามาเร็วๆมาเร็วๆ หายไปเลยหายไปเลยจนตอนหลังแบบสงสัยซาร่าอาจจะไม่มาแล้วเป่าเค้กเลยแล้วกันนะถือว่าถือว่าไว้ไว้ไว้เจอกันงานหน้า
พี่แม็กก็มาเต็ม ไปละเดี๋ยวเอาตัวเล็ก
อืม
นอนเนาะ
ชาเอามาม่าเปลี่ยนชุดนอนแล้วก็ เออเปิดแอร์ให้น้องนอนข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนอนพร้อมพี่
อันนี้สุดสรุปว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรตู้เย็น
ลูกเลยมาแบบ ไม่เออมีแต่คนเข้าใจอย่างนั้น
ตู้เย็น
อะไรสักเสียงสักเสียงอะไรอะ
ที่ร้านเขียนเขียน
จริงๆอ่าน
สักอย่าง
เขียนเขียนเขียน
ว่าอะไรนะ เฉวียน
เขียน
เฉวียน
ตู้เย็น
ภาษาจีนเหรอเฉวียน ไป
ให้ให้นอนข้างล่างก่อน
ไปหยิบใหม่ทีนี้จะแย่งกินไปแย่งละ ไปหยิบใหม่ดีกว่า
อันที่สองค่ะอะไรเรียบร้อยค่ะ วันนี้คนดูช่องสามกันอยู่ใช่ไหมเลยแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมา
เอาไหมเอาไหม เอาป่ะ โยเอาไหม